ที่ที่เมื่อวานร้านนั้นไม่มีเนื้อเลยใช่ไหม
สามนาทีเลย
เก็บเลยเนาะเนี่ยไปยังไม่ได้กินเนื้อเลย
ไปเก็บ
โอเค ไม่ยกไปไหน
เคลียร์เคลียร์
เธอถูหน่อยเดี๋ยวเขาได้กลิ่นไป
อุ๊ยฝั่งนี้ย้อนแสงอ่ะ อันนี้คือแม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่บ้านของเอเวอเรสต์
ใช่ งานอันนี้คือหน้าที่หลักหน้าที่ลองทำงาน
import
import
หลักคือ
หลักคือ
maid
เออ maid
ช่วยช่วยกันสูด
ยังไม่เดินออกจากห้องเลย
ช่วยช่วยกันสูดเดี๋ยวกลิ่นก็หายไป ไหนอะฉลากการกุศลอยู่ไหนอะ
มีฉลากอันกุศลด้วยเหรอวะ
นี่เหรอนี่เหรอ
เป็น
อันนี้เหรอ
เป็นคำเรียกเฉยๆ
อันนี้เหรอ อันนี้คือฉลากใช่ไหม
พี่ตั้มก็เป็นภรรยาท่านทูต
ใครเป็นท่านทูตท่านทูต
พูด พูดผี
เซียมซีวะเนี่ย เออเสียมเซียมซี
คนแรกเหรอ อุ้ยได้เลยเหรอ
มาครบแล้วเหรออ้าวใครมามาเดี๋ยวบิ๊กอ่านอ่านให้ก็ได้
เย้
ออกเป็นชื่อใช่ไหมอ่ะแต๋วทำไมพี่แต๋วชอบจับได้ของตัวเอง
อะไรนะจับได้ของตัวเอง
พี่แต๋ว
เอาไว้เอาไว้ มือดีเกิน
อะไรมือดีเนี่ยจับได้ของตัวเอง
ขนาดเขย่าแล้วด้วยนะ
ใคร
ได้ของตัวเอง
อ่า
เขย่าแล้วด้วยนะ
อ่าอ่าเอามาอ่าอ่า
เอาเร็วเร็ว
เอออย่าเขาต้องมอง
อ่า
ไม่ใช่ได้อีกนะเนี่ย
ได้ของตัวเองนี้
เอามา
เออเปลี่ยนแล้วนะ
อ่า เบียร์ไหนของเบียร์ไหนของเบียร์มา
เบียดสิหนี
มามอบ มามอบ
มามาไปแล้ว
มอบมอบ
ไม่มีใครถ่ายรูปเลย
เออ ไม่มีใครถ่ายรูปเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ากล้องพี่เอากล้องพี่
วันนี้ติดกล้องปะเนี่ย
เออ
อ่ะคือฉันถ่ายวิดีโออยู่นะ
หันมามองฝั่งนี้พี่แตว
อ้าว อ่าไปฝั่งโน้นฝั่งโน้น ไกลทำไมเนี่ย ไม่อยู่ตรงกลาง
เอาหนึ่งสอง
อ่าเบียร์เบียร์เบียร์ต่อต่อที่เบียร์อ่ะเบียร์มาอยู่ตรงนี้ก็ได้อ่ะเบียร์อ่ะเบียร์
เบียร์จับต่อ
แกะเลย อยากเห็น
ช้า
อ้าว
มาเลย
ปีก่อนก็เคยจับได้ของพี่ชา
นี่
ฮะทำไมเบียร์พูดเหมือนไม่อยากได้ อ่ะใครถ่ายรูป
กล้องไหนอ่ะ
หนึ่งสอง
ลง โอเค ช้า
แกะเลยอยากดู แกะเลย
แกะเลยแกะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแกะพร้อมกันก็ได้
เฟิร์น
เปิดมา
มาเฟิร์น
ของขวัญเลือกคน
อันนี้
แสดงว่ามัน
แสดงว่ามันต้องมีอะไรแล้วล่ะ
เธอสมาปะเนี่ย เออดูแล้วว่า ไอ้กล้องนี้ดีกว่า
กล้องนี้ถ่ายวิดีโอจ้าไม่ต้องมอง
อ่ะไปเฟิร์นไปฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
ของพี่ก็จบถ้าพี่ยักษ์ได้อะจบเหมือนกัน ของขวัญเลือกคน ของขวัญเลือกคน
เฟิร์นได้ใคร
ของขวัญเลือกคน
ลีนกเอาได้กันเองแล้วมาได้พี่นุกอ่ะได้กันเองคืออะไรวะ อะไรวะปีเรียนคุณมาได้พี่นุก
แกอย่าไปคุยกันมากสิ ไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องนี้เลยนะเว้ย
อุ้ยแต่ดีแล้วที่ของขวัญและคน
จริงเหรอ ของขวัญเลือกคน
อ๋อ
สี
แล้วก็ค่ะหนึ่งสองสามนี่กล้องนี้กล้องนี้
อันนี้ต้องดวงใจของขวัญเลือกคน
จะโบกมือกล้องนี้ด้วยก็ได้
อยากจะบอกว่าเอาอะไรมาใช้
ลีนกไม่จับละ
พี่นุ๊กตาม ของขวัญเลือกคน รอดูเลยว่าอะไรวะ
พี่ตั้ม
คืออะไรวะ ทำไมได้กันเองอ่ะ
ปนกันอยู่แค่เนี้ย
สองปีซ้อนเลยอ่ะ
พี่ตั้มมา
ไหนวะ
ทำไมได้กันเองอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมของพี่
ใช่ เขาเป็นคนมาช่วยกันห่ออยู่ตรงนั้นด้วย
แต่เธอไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ดีนะไม่ได้ไปช่วยพี่นุ๊กห่ออีก
ไม่แกไม่ซูมหรอ
พี่ซูมแล้วเหรอ
เออต้องใกล้ขนาดไหนอ่ะ
เออ ให้มันเห็นหน้า
โอเคพี่ตั้ม
โอเคพี่ตั้ม
ทางนี้
ตุ๊ก
อ้าว ตามตุก
พี่ตั้มพี่ตั้ม
ตามตุก
ของขวัญเลือกคน
Happy New Year
ได้กันได้กันเป็นสิบ
ได้กันเอง
กล้องเยอะอย่างกับปาปารัสซี่
เออ
เซเลบเซเลบ
อุ้ยน่าจะเป็นในนี้นะเนี่ย
ไม่ใช่ขนม
ไม่ใช่
ได้ของน้องแทนค่ะ
อ่าได้ของแท้
ไม่ใช่ขนมผิงหรอก
พี่หลิงแทน
เฮ้ยแต่กล่องใหญ่ยังอยู่นะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่า แทนจับ
อุ้ยมันเด้งเข้ามึงมาเลยอ่ะ
แอนอย่าได้ของพี่นะอย่าได้ได้ของพี่นะ
ไหน ของต้อมมาแทนได้ของต้อม
ของขวัญเลือกคน
ของขวัญเลือกคนอะ
ของขวัญเลือกคนเฮ้ย
ปฏิทินปฏิทิน ปฏิทินปะเนี่ย ปฏิทิน
ใหญ่พอไหม
ใจ ตั้งใจห่อเลยนะมึง
ใหญ่ใหญ่พอไหม
แต่ชอบทรงนะ
ของข้านี่คือเลอค่ามาก
โอเคต้อมอ่ะต้อมต้อม
ของขวัญ
ต้อมได้ใคร
ปฏิทินแน่เลยเนี่ย
อ๋อสายป่านมา
ของขวัญเลือกคน
โอเคอ่ะอันนี้อ่าเลือก
ตาหนู
พี่เดาว่าป่าได้ของพี่
อ่ะ เชอรี่
เออเออได้พันพันหนึ่งเองเห็นป่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สวยมากเลยอ่ะถุงแดงอ่ะ
โอเค
มันถ่ายหรือว่าอะไรวะ ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
เออกระเป๋าน่ารักอ่ะ
อ่าเชอรี่อย่าเพิ่งไป
กระเป๋าน่ารักอ่ะ
เธอจับต่อ
น่ารักชาแนลนะ
ของใครของใครเพชร
รอดได้ปะน่ะ
เฮ้ยประตูหลังวางอยู่
พี่พี่รัก มันไม่ได้รอดท้องช้าง
โอ้
อ่านี่มันวิดีโอ
อ้าว อย่าทำหน้า
กล้องเยอะ
เออเฉยชอบ
มาเฟสเลือก
เพจจับต่อ
เพชรจับต่อแต๋ว
ยัง
ยังปาด เอาของพี่ปาด ปาด
นี่เองอ่ะ ใช่
ไอ้ป่านต้องเสียใจแน่เลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
อะไรของขวัญไม่เลือกคนเหรอ
อันนี้ไม่ดูนะคะ
อันไหนลูก
อันนี้วิดีโอ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ปาดเลือก
หน้ากูอยู่ไหนวะ
มองอะไรก็ได้ อ่ะ
ฉันว่าจะได้ของหัวหน้า
พี่แต๋ว
ตัวใหญ่สุด ใหญ่สุดในงานเลย
ใช่พี่แต๋วมา
กะละมังแน่กูว่าเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
โอ้กล่องใหญ่อ่ะ
แล้วอ้าว
ใหญ่สุด
แล้ว
วันนี้กลับต้องกลับบางนากับพี่แจ๋วแล้วแหละ
อีพี่เบียร์
มามามาจะจับให้
เออเอา
อ่า
แล้วพี่จับให้ใคร
อ่า
จับให้ตัวเอง จับให้ตัวเอง
อ๋อ อ๋ออาวุโสรองลงมา
อ่าอาวุโส
อ่า
แก่เป็นระดับสอง
กูเปิดให้
ไม่ใช่อะไรของตัวเองนะไม่ได้นะ
อ้าว ได้ของบิ๊กเฉยเลย นี่ได้ของบิ๊กได้ของบิ๊กอ่าแต่มือสองคน
เอาตรงนี้อะไรกันแหละเอาเร็ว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 
โอเค
แล้วเขาเล็งไว้ด้วยนะเมื่อเช้าอ่ะ
เออเด้งด้วยเหรอ
เออเขาเล็งไว้ด้วยนะเมื่อเช้าอ่ะ
ได้ กูดมแล้วไม่ดมอีกอยู่เช้าเนี่ย
อันนี้ของบิ๊กอันนี้ของบิ๊กจับเองบิ๊กจับเอง
อย่าบอกนะได้ของพี่อ่ะ
ได้ของได้ของลุงมา
อ่าลง
อันนี้เลยเลยใช่ไหมเลยโอเคได้ขอบคุณค่ะ
ต้องแลกกันแล้วแหละเหลือใครพี่อาร์
โอเค
ยังอยู่สี่อัน
ว้ายลุ้นลุ้นลุ้นได้ของพี่รัก อยากได้ของแค่เนี้ย
ไม่ แล้วพี่รักเขาบอกว่าถ้าได้ของพี่รักให้คานเข่าไปหาเขาด้วย เขาบอกให้ข้านเข่าไปหาเขาด้วย
เดี๋ยวนะเหลือกันสามคนเนี่ย แล้วก็เนี่ยมันตะกี้พี่รักก็จับแล้วเหลือ
สามคนพี่หลิงพี่หลิงไปเลย
เหลือพี่อา พี่หลิง แล้วก็เหลือ
พี่หลิงไปจับเลย
เหลือเอมสามคนอามา
สามคนจับพร้อมกันเลย
เออจับ
ใครพี่หลิงก่อนใครมา
สามคนจับพร้อมกัน
พี่เหล่งมา
แล้ว
ของตัวเองอะ
คน
ไม่สามคนจับพร้อมกันเลยได้คนก็คือสลับกัน
อะเร็วเร็ว
เออใช่ใช่จับพร้อมกันหนึ่งสองสามมาแล้ว
อ่าโอเค
แล้วจะจับพร้อมกันยังไง
อะเดี๋ยวเปิดพร้อมกันสิเปิดพร้อมกันอ้าวเปิดก่อน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
นั่นไง ถ้าเกิดได้ซ้ำกันให้วนขวาแล้วแยกกันนะ
อ่าใช่อ้าวได้ของตัวเอง
จริงเหรอ
นี่ไง
อ้าวได้ของตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ วนขวาไง
อ้าววนอันนี้
วนขวา
เอาใหม่ไหมจับใหม่ไหม
อ้าวใหม่นะ
เออ
อ้าวได้ของตัวเอง
เออ โคตรฟุกอะ
ของขวัญเลือกคนคือเลือกตัวเอง
เออลูกตัวเองเฮ้ยของตัวเอง
หนึ่งสองสาม
โคตรเครียดเลยเครียด
ถ้าได้ซ้ำอีกรอบวนขวาแลกกันไปเลย
อ่านะ อันนี้อันนี้อ่าอ่าจับพร้อมกันอ๋อ
โยนโยนโยน
เทเลยเทเลยเทเลย
วางเลย
เทเลย
โยน
โยนตรงนี้นะหนึ่งสองสาม
เดิมอีกได้ของตัวเองอีก
ฮะ จริงเหรอ
บอกแล้ววนขวาแลกกันไปเลย
อ่า วน
วนขวาไปเลย
วนวน วนวนแรกของตัวเองนะ
เออ
เอาวนไม่ได้วน
สามคนนี้ต้องมีอะไรกันแน่ๆแล้วแหละ
สามคนเนี้ยแลกกันเองเลยใครได้
ต้องมีอะไรแล้วแหละ
อ่า ได้ได้ของเอ็มได้ของเอ็มเอ็มให้
ปีที่แล้วได้หวยเอ็ม
เหรอ
แล้วก็ได้เหมือนเดิม
จริงเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
หายแล้วพี่รับเลยวะ
ก็คืออันนี้แหละ
เอาเหรอ
พี่แล้วก็คืออันนี้แหละ
ฉันแอบดูมาแล้ว
อ้าวจริงปะเนี่ย
จริง
โอเค
พี่แอบดู
ไม่เต็มบ้านแล้วพี่หลิงอ่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรเสื้อเยอะ
ของพี่อา
อ่า
ใช่
ปีแล้วของใครวะ
พี่
หอยเอ็ม
พี่ชาร์จนี่แหละ
ไม่ไหวใจแล้วนะ
มันคิดว่าเป็นพี่ชาร์จนี่แหละใช่ปะ
พี่หลิงให้พี่อา
แลกกันอยู่สามคน
แก่เลยไหม
โอเค มาแกะ
แก่เลยจ้า
ของหนูน่ารักอยู่แต่ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้
มีเวลาแก่หนึ่งนาที เริ่ม
เช็ค เดี๋ยวได้อะไรนะ ได้อะไรนะ
หกล้าน
หกล้านลอตเตอรี่
พี่ก็ซื้อให้พี่รัก
ของพี่รักใช่ไหมได้อะไร
ได้อุปกรณ์เอาไว้ทำงานค่ะ
ใหญ่
เกือบแล้วเกือบแกะแล้วเพราะแบง
ไม่แก่หรอกค่ะแท่งๆอ่ะ
ได้อะไรพี่ปัดได้อะไร
กำมังค่ะเหมาะกับแม่บ้านอย่างดิฉันมาก
สามพยางค์
happy ค่ะ สีขาวมินิ
คือมันตั้งใจห่อแล้วคือแบบ เฮ้ย
ให้ถ้วยถ้วยด้วยจานด้วยแล้วก็ช้อนด้วยให้หมดเลย
รู้สึกตื่นเต้น นี่ฉันใกล้เป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
เอาไว้ใช้ไป outing ร้านเดียวกัน
ให้ถ้วยให้ช้อนให้จานเลย
อะไรผ้าขนหนูปะ
เอาวางหน้าออฟฟิศแทน
เออเหมือนผ้าขนหนูเลยอะ
พรมเช็ดเท้า
เอาวางหน้าออฟฟิศ
พี่แทนแท่งใหญ่และยาว
พรม
ขี่พรมกลับบ้านเลย อะไรดีเหรอโอ้ไม่ถ่ายรูปของขวัญกันเลยเหรอ มา
เอ้ยพรมเหมือนพรมโยคะเลยอะ
โชว์โชว์โชว์ของขวัญอยู่ตรงนู้นเร็วไปไปโชว์ของขวัญกันถ่ายรูป
หรือว่าปฏิทิน
แล้วแล้วมึงแกะดีๆแล้วกูเอากลับยังไง เฮ้ย
โอ้โหโดนัลด์ดักอะ
เขียนว่าอะไรแทนหรือเปล่า
แล้วคือเอากลับหัว
กับหัวกับปะ
ได้ที่นอนให้ปลอมแล้ว
ที่นอน
นุ่มนิ่ม
อือหือโอเค
มันเหมาะสำหรับแกมากเลยของขวัญ ได้ที่แปดสิว
แน่เหมาะ
เพราะว่าสิวกำลังขึ้นเลย
<laughs>
โอเคไป
เวียได้อะไรอ่ะ
ฮะ
ได้อะไรอ่ะ
สติกเกอร์
สติกเกอร์ ของใครอ่ะ อ่ะได้อะไรไหนขอดูหน่อย
นี่คืออะไรวะ
ฮะ มันคืออะไรอ่ะ
พัดลมพัดลมตั้งโต๊ะน้อยๆสำหรับเวลามันร้อนใช่ป่ะ นี่ไง
เออเป่าหน้าดิเป่าหน้าเป่าหน้า
เออแจ๋วเลย
เอาไปติดหน้า
ใช่
หน้ามอเตอร์ไซค์
ใช่
หวานแหวว
สีชมพูวิท
เหมาะ
สีชมพูเลยอ่ะ